กราบสวัสดีชาวขอบสนามวันนี้เราจะพาทุกคนครับไปส่องแข้งเด็ดจากแดนกังหันลม ดินแดนที่เรียกได้ว่าเป็นมหัศจรรย์ของวงการลูกหนัง ไม่ว่าจะปีไหนๆก็จะมีดาวรุ่งผุดขึ้นมาให้เห็นเยอะยิ่งกว่าร้านชาไข่มุกในห้าง และวันนี้เราจะมาโฟกัสที่ทีมเฟเยนูร์ดครับแม้จะไม่มีกุนซือฝีมือระดับตำนานอย่างอาร์เนอร์สล็อตแล้ว แต่ทว่าทีมนี้ก็ยังอัดแน่นไปด้วยแข้งฝีเท้าดีที่น่าจับตามองมากมาย โดยเฉพาะในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมที่เล่นเอาแชมป์เก่าอย่างเรือใบสีฟ้าถึงกับเหงื่อตกเหมือนเดินออกจากห้องซาวน่าเราจะมาดูกันว่ามีนักเตะคนไหนบ้างที่กำลังฮอตฮิตติดเทรนด์จนทีมยักษ์ใหญ่ ต้องยื่นข้อเสนอมาเป็นแถวเหมือนคิวร้านสุกี้ตี๋น้อย HiLux REVO PRerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ คนแรก อีกอร์ไพเซา ปีกจากแซมบ้าคนนี้มาเล่นในยุโรปครั้งแรกแต่ปรับตัวได้ไวยิ่งกว่าแม่ค้าทอนเงินผิดในตลาดตอนเช้า หลายคนอาจจะคิดว่ามาจากบราซิลคงเต้นระบำซันซ่าอย่างเดียวแต่ทว่าพี่แกไม่ใช่แค่นักเต้น เพราะพี่แกเล่นได้ทั้งปีกและกองหน้าตัวต่ำครบเครื่องยิ่งกว่าเซตอาหารเช้า American breakfast สถิติปีนี้ครับโหดจนน่าตกใจจัดไป 5 ประตูแถมแจกแอสซิสต์อีก 13 ครั้ง ใจบุญยิ่งกว่าเจ้าอาวาสวัดดังวันทอดกฐิน แต่ที่ทำเอาทั้งคนยุโรปตาค้างคือฟอร์มในแชมเปี้ยนส์ลีก 6 นัด 1 เม็ด 4 แอสซิสต์โดยเฉพาะเกมดุเดือดกับเรือใบสีฟ้าที่จ่ายบอลให้เพื่อนยิงตีเสมอ 3-3 ในนาทีสุดท้ายทำเอาเป๊ปถึงกับหน้าเขียวเป็นผักบุ้งลวก ตอนนี้ปืนใหญ่กำลังจ้องตาเขม็งเพราะว่าต้องการตัวแทนซาก้าที่เจ็บ ส่วนหงแดงก็หมายตาไว้แทนที่เคียซ่าหรือไม่ก็เตรียมรับไม้ต่อจากซาร่าที่อนาคตยังไม่แน่นอนเหมือนอากาศในเมืองไทย แถมยังมีเวสต์แฮมโรม่าและก็วิลล่าที่พร้อมจะเปิดศึกแย่งตัวกันเดือดยิ่งกว่าแม่ค้าแย่งลูกค้าในตลาดตอนมืดอีกครับ คนที่ 2 ดาวิดฮันสโกกองหลังทีมชาติสโลวาเกียคนนี้ต้องยกนิ้วโป้งให้ 2 มือ เล่นได้ทั้งเซนเตอร์และก็แบ็กซ้าย อเนกประสงค์ยิ่งกว่าหม้อทอดไร้น้ำมัน ปีที่แล้วลงไป 48 นัดซัดไป 7 ลูก ส่วนปีนี้ 25 นัดกดไปแล้ว 3 เม็ดหายากยิ่งกว่าเจอร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดตอนตี 4 จุดที่ทำให้ชื่อดังระเบิดคือประตูในแชมเปี้ยนส์ลีกครับที่เจอกับเรือใบสีฟ้า พี่แกโขกเสียบตะข่ายนาทีที่ 89 ตีเสมอ 3-3 จนแฟนเรือใบสีฟ้าเงียบกริบเหมือนห้องสมุดช่วงสอบ และด้วยความสารพัดประโยชน์ขนาดนี้ครับทำให้ทั้งม้าลายยูเวนตุสและหงแดงสนใจ โดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่เล็งไว้ทดแทนโรเบร์ตสันที่เริ่มร่วงโรยเหมือนดอกไม้ที่ลืมรดน้ำและก็ฟานไดที่อนาคตตอนนี้คลุมเครือยิ่งกว่าหมอกในเชียงใหม่อีกครับ คนที่ 3 ซานติอาโก คิมิเนสพูดถึงดาวยิงทีมชาติเม็กซิโกคนนี้ต้องบอกว่าร้อนแรงเข้าแกงเดือด 14 นัดในซีซั่นนี้ซัดไป 10 ประตู เรียกว่าแม่นยำยิ่งกว่าพ่อค้าตัดเสื้อในห้างดัง ส่วนใน UCL นะครับก็ไม่ธรรมดาชัยยามิตรชัย 3 นัด 2 เม็ด 1 แอสซิสต์รวมไปถึงประตูสำคัญในเกมไล่ตีเสมอแมนซิตี้ทำเอาแฟนบอลเจ้าถิ่นถอดสีหน้าเหมือนกินมะนาวดิบ และที่น่าตลกคือนะครับพี่แกเคยปฏิเสธนอตติงแฮมฟอเรสต์เพราะว่ารอทีมใหญ่กว่าเหมือนสาวงามรอเจ้าชายขี่ม้าขาว ตอนนี้ก็มีทั้งเวสต์แฮมวิลล่าและลิเวอร์พูลที่สนใจ โดยเฉพาะหงแดงที่กำลังมองหาหัวหอกเสริมทัพ เพราะว่าตอนนี้นูนเยสทำประตูติดๆกันเนี่ยมันยากยิ่งกว่างมเหมในมหาสมุทรส่วนโชตาก็เจ็บบ่อยเหลือเกิน คนที่ 4 เอนิส ฮาจิมุซาปีกดีกรีทีมชาติแอลจีเรียวัย 22 ปีคนนี้ครับก่อนหน้านี้เป็นนักเตะไร้ชื่อเสียงเหมือนร้านอาหารริมทางที่ไม่มีรีวิวแต่พอมาอยู่เฟเยนูร์ดปีนี้ครับกลับขึ้นทะยานมาเหมือนหุ้น IPO วันแรกฟอร์มร้อนแรงยิงไป 6 ประตู 2 แอสซิสต์จาก 19 นัดที่เด็ดสุดคือผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกครับ 6 นัด 3 ประตู 1 แอสซิสต์จุดเด่นของเจ้าหนูคนนี้คือความคล่องตัวยามไปกับบอลเหมือนปลาไหลชุบน้ำมันแถมยังจบสกอร์เฉียบขาดราวกับเชฟมิชลินสตาร์ตอนนี้ครับนอกจากหงแดงแล้วก็ยังมีทีมจากซาอุและฝรั่งเศสที่พร้อมจะทุ่มเงินซื้อตัวไปอยู่ด้วย คนสุดท้ายฮวนเตนทิมเบอร์ น้องชายฝาแฝดของยูเรียนทิมเบอร์แห่งอาร์เซนอลคนนี้เป็นหัวใจของทีมมาตลอด 3 ปีถึงขนาดได้เป็นกัปตันทีมแม้ว่าตอนนี้หงแดงจะมีกองกลางเยอะเหมือนร้านกาแฟในห้างแต่ถ้าว่านะครับพี่แกก็ยังจับตาดูเป็นตัวแทนของเอนโดที่เริ่มแก่ตัวซึ่งไม่ใช่แค่ลิเวอร์พูลนะครับที่สนใจใส่ใจเพราะตอนนี้สเปอร์และอาร์เซนอลก็อยากได้ตัวไปร่วมทัพโดยสเปอร์ครับหมายตาไว้แทนบิซูมาส่วนปืนใหญ่ก็อยากได้มาเล่นกับพี่ฝาแฝดพร้อมวางตัวแทนปาเต้ที่เจ็บบ่อยเหลือเกินนี่แหละครับ5แข้งเด็ดจากเฟเยนูร์ดที่กำลังมาแรงแซงทางโค้งใครจะได้ย้ายทีมใครจะอยู่ต่อติดตามกันได้ตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้แหละครับ HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่าเพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์